สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มีของสวยๆมารีวิวนะคะดิฉันก็เป็นแม่ค้านะคะที่ขายของอยู่ที่ตลาด car boot sale ที่ประเทศอังกฤษนะคะซื้อมาขายไปเนาะก็คือทำเป็นอาชีพนั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มีอะไรกันบ้างนะคะก็มาดูกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะก็เป็น Swarovski ค่ะ ดูตกแตก Swarovski นะคะอันนี้เป็น แตกเปล่าเนี่ย เป็นจี้นะคะ เป็นจี้ Swarovski นะคะสวยงามมากเลย Swarovski อย่างสวย ซื้อมา1 ปอนด์นะคะอันนี้ ได้มาพร้อมกล่อง Swarovski Swarovski ท่านผู้ชม1 ปอนด์ ต่อมาก็เป็นสร้อยนะคะอันนี้เป็นสร้อยสวยมากเลยนะเป็น Swarovski เหมือนกันนะคะ <coughs> นี่นะเป็นสร้อย Swarovski สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม ซื้อมา1 ปอนด์ สวยงามโออาอลังการงานสร้างมาก1 ปอนด์นะคะอันนี้ ต่อมาก็เป็น สร้อยเงินนะคะท่านผู้ชม สร้อยเงินนะคะยี่ห้อ อันนี้ อะไรเนี่ย Carrick วะ KAR Carrick Carrick UK นะคะอ่านถูกหรือเปล่า ต่อ <laughs> มาก็เป็น ตะเกียงนะคะ ตะเกียงอันนี้นะคะถ้าใครเคยดูแล้วก็คงจะรู้แล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะตะเกียงอันนี้คือตะเกียงที่เขาใช้ในการขุดถ่านหินนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาเขาขุดถ่านหินเขาจะเจาะลงไปข้างใต้พื้นดินนะคะมันจะไม่มีอากาศเนาะเขาก็เลยใช้ตะเกียงที่เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมมันจะไม่ดับนะคะมันจะเป็นตะเกียงแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ตะเกียงที่เขาใช้จริงนะคะอันนี้เป็นตะเกียงที่ระลึกนะคะสำหรับคนที่ อะไรล่ะเขาจะมีตะเกียงแบบนี้ออกมานะคะมันเป็นทองเหลืองนะคะค่อนข้างหนักค่ะท่านผู้ชมค่อนข้างหนักเนาะ เขาก็จะมีแต่ว่าสมัยนี้เขาไม่ค่อยใช้แล้วนะท่านผู้ชม เขา ส่วนมากจะเป็นของค่อนข้างจะเป็น antique นะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็อาจจะขายได้10 ปอนด์นะคะซื้อมาไม่แน่ใจสามีซื้อนะคะอันนี้ ต่อมาก็เป็นรถนะคะ รถอันนี้เป็นรถที่เขาสะสมค่ะท่านผู้ชม รถที่เขาสะสมนะคะ ดู อันนี้เป็นรถ อันนี้ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นอันนี้โอ้อันนี้ อลังการงานสร้างมากนะคะท่านผู้ชมใครรู้บ้างว่ามันคืออะไรนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่ส่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีที่เปิดอยู่ตรงนี้ มันคือกล้องส่องทางไกลนั่นเอง ส่องทางไกลนะ ส่องจากตรงนี้เห็นท่านผู้ชมไหมเนาะ
Here we are.
อยากมีส่วนร่วมเลย เอา Wait a minute video.
Do you know the name of this one? English name?
Spy card ป่ะ
Yeah, but another name for it, the
What is that?
formal name.
What is that?
Monocular.
อ๋อ monocular
It's got one
monocular
eyepiece, yeah.
Monocular นะคะท่านผู้ชมกล้อง ส่
It's nice, isn't it?
องทางไกล
Yeah, if you look on the box, the symbol, let me turn it around. The sailing anchor. Nautical. Nautical, Danny?
What is that? Nautical?
Everything to do with the sea
อ๋ อ
and like
อันนี้นะคะเขาใช้ กล้องส่องทาง
yeah, anchor, anchor.
กล้องส่องทางไกลอันนี้นะคะเขาใช้ ในการเดินเรือค่ะท่านผู้ชมอ๋อเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะ เขาใช้เวลาเขาไปล่องเรือล่องอะไรนะคะก็เอาไว้ส่องมาเอาไว้ส่องอะไรเงี้ย ไหนละฝามันอยู่ไหน ต่อมาก็เป็น Gecko นะ gecko gecko นะ ก็คือ ตัว ขี้โกนะคะท่านผู้ชม ขี้โกภาษาไทยว่าอะไรคะท่านผู้ชม Gecko นะ gecko ภาษาอังกฤษ และขี้โกภาษาอีสาน มันไม่ใช่ตุ๊กแกนะคะ มัน gecko มันจะเป็นอะไร มันดิฉันไม่รู้นะคะ ว่าภาษาไทยมันเรียกอะไรนะ มันไม่ใช่ตุ๊กแกนะคะท่านผู้ชมมันเป็น gecko มันเป็นตัวยาวๆนะคะ วิ่งเร็วๆนะคะ gecko ดิฉันไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไร จิ้งเหลนหรือเปล่า น่าจะเป็นจิ้งเหลนนะคะท่านผู้ชมเออน่าจะเป็นจิ้งเหลนเนาะ อันนี้จิ้งเหลนนะคะ gecko นะคะถ้าเป็นภาษาอีสานก็เรียก ขี้โกนะคะขี้โก สำเนียงออกเหมือนภาษาอังกฤษเลยนะ gecko กับขี้โกนะคะท่านผู้ชม ถ้าภาษาไทยน่าจะเรียกจิ้งเหลนนะคะจิ้งเหลน ต่อมาก็เป็น อะไรนะ brass นะเป็นที่ตกแต่งนะคะท่านผู้ชม นะซื้อมา1 ปอนด์ตัวนี้ อันนี้ซื้อมา3 ปอนด์เอ้ย3 ปอนด์หรือ5 ปอนด์ไม่แน่ใจนะสามีซื้อ น่าจะ3 ปอนด์ เออน่าจะ3 ปอนด์นะ ถ้าจำไม่ผิด ต่อมาก็เป็น กล่องนะคะกระดูกอูฐนะคะท่านผู้ชม Camel นะ camel box กล่องกระดูกอูฐค่ะท่านผู้ชมดู มันจะมีกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะมีกล่องเล็กกว่านี้กล่องใหญ่กว่านี้นะคะกล่องกลมๆกล่องสี่เหลี่ยมนะ ก็จะเอากระดูกอูฐมาทำ ส่วนมากจะเห็นเฉพาะคนที่ ทำเป็นอย่างนี้นะคะที่เป็น ตรงนี้เป็นนกฮูกนะคะ น่าจะ เป็นบริษัทเดียวนะที่ทำกระดูกอูฐเนี่ย ตามที่ดิฉันสังเกตดูเนาะต่อมาก็เป็นมาลาไคต์ค่ะท่านผู้ชม เป็นมาหินมาลาไคต์นะคะเป็นก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลยเนาะนี่ เขาเอาไว้แขวนนะคะแขวนโชว์ เนาะเป็นหน้าคนค่ะท่านผู้ชม เป็นมาลาไคต์ดิฉันซื้อมา1 ปอนด์ตัวนี้1 ปอนด์ ก็ถ้าไปขายขายกี่ปอนด์ก็ประมาณ10 ปอนด์นะคะท่านผู้ชมตั้งราคาไว้อยู่ที่10 ปอนด์เนาะ10 ปอนด์ก็450เนาะซื้อมาก็45 บาทนะคะท่านผู้ชมเนาะ ของที่ซื้อมาเอาไปขายเนี่ยก็ขายตามสภาพของนะคะท่านผู้ชม ต่อมาก็เป็นหินสีฟ้า หินสีฟ้านี่อะไรนะ อันนี้ what blue color name again?
Let me see. That particular one is the lapis. Let me see.
Lapis.
Lapis. I'm not sure if it's sodalite.
Lapis.
Has it got gold flecks in it? I'm not sure if it's sodalite or lapis.
Sodalite เหรอ
It could be sodalite or lapis. It's also got a sticker on there, but it's worn off, so it doesn't tell us.
Sodalite นะคะ Satellite Satellite บ่
Sodalite.
Sodalite
Satellite.
Satellite Sodalite นะท่านผู้ชม โอ้ย อันนี้ก็เป็นหินนะคะ สีฟ้า แล้วก็จะมีหินทรายสีฟ้าอีกอันนึงนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ซื้อมา1 ปอนด์เนาะ อันนี้ก็เป็นหินสีฟ้าเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นหินชนิดเดียวกัน เพราะว่าข้างในมันก็จะเป็นลายๆเหมือนกัน อันนี้ก็ซื้อมา1 ปอนด์เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับคนชอบหินนะคะ ก็จะมีหินหลายอย่างนะคะ สีเขียว สีฟ้า สีชมพู สีขาวเนาะ ก็จะมีหินหลายแบบ ต่อมาก็ จะเป็นหินสีฟ้าเหมือนกันนะคะ สีฟ้า สีฟ้าอ่อนนะคะ อันนี้เป็นสีฟ้าอ่อนนะ ก็เป็นคล้ายๆเป็นจี้นะคะ แต่เอาจี้มันออกมันก็เลยเหลือแต่อย่างนี้ ต่อมาก็เป็นหิน ต่อมาก็เป็นyou go first, I go later, see you soon.
I'm just gonna go for a bike ride.
โอเค อันนี้เป็นหินนะคะ ข้างในมันจะเป็นเหมือน แหนเหมือนอะไรอยู่ข้างในนะคะท่านผู้ชม เป็นเหมือนแหนเหมือน ใยไหมนะคะหินใยไหมหรือเปล่าไม่รู้ นี่ ต่อมาก็เป็น ควอตซ์นะคะ pink rose quartz
Rose quartz.
Rose quartz นะคะท่านผู้ชม
Mm.
ต่อมาก็เป็น
Do you know the name?
ไมเคิลแจ็คสันบอก
No, it's not.
<laughs> What is it then?
It's more like Elvis Presley.
อ๋อ เอลวิสเอลวิสเพสลีย์นะคะท่านผู้ชมขออภัยด้วยนะคะ
Close.
<laughs> มิสเตอร์เอลวิสนะ
Mm-hmm.
มิสเตอร์เอลบิสนะคะท่านผู้ชมมิสเตอร์ เอลบิส
Won't be long, darling.
โอเค ต่อมาก็เป็นรถ นะคะขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ ดิฉันก็ขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่มันน่าสนใจนะน่าสนใจสวยนะคะงามนี่ก็เป็นเข็มกลัดท่านผู้ชมถ้าใครสังเกตดูนะของที่ดิฉันร้านดิฉันจะไปขายมันจะมีของที่หลากหลายมากนะคะอันนี้ก็เป็นที่ทับกระดาษนะท่านผู้ชมข้างในเป็นหินหอยนะคะอันนี้เป็นหอย มันหนาวนะเพิ่งจะเอาออกมาจากโรงจอดรถนะคะ เป็นที่ทับกระดาษเนาะ ต่อมาก็เป็น แว่นขยายค่ะท่านผู้ชม แว่นขยายเนาะอันนี้เป็นแว่นขยาย ต่อมาก็เป็นกำไลแขนนะคะท่านผู้ชมดู ขายทุกอย่างนะคะที่มันดูสวยงามนะที่มันดูสวยงามที่มันไม่ใหญ่ <laughs> ที่มันไม่ใหญ่เกินอันนี้ก็เป็นช้าง น่าจะเป็นช้างไทยหรือเปล่าหรือช้างอินเดียนะคะเพราะว่าช้างไทยกับช้างอินเดียค่อนข้างจะเหมือนกันนะคะเขาชอบจะเอามาใส่ตกแต่งอย่างนี้นะคะช้าง ต่อมาก็เป็นนาฬิกา นาฬิกาพกนะคะ หรือว่า pocket watch นะคะเป็นนาฬิกา พกนะคะซื้อมา4อันเนาะ ต่อมาก็ หมดหรือยัง กล่องก็ขายนะคะท่านผู้ชม <laughs> เรามีกล่องมาขายนะอันนี้ก็ขายเหมือนกันเนาะก็ซื้อมาขายเหมือนกัน ต่อมาก็เป็นกระเป๋านะคะท่านผู้ชมดู กระเป๋าอันนี้นะคะดิฉันซื้อมา พร้อมกระเป๋าผ้าด้วยนะ อันนี้ซื้อมาอยู่ที่7 ปอนด์นะ <laughs> เชื่อไหมคะ7 ปอนด์ยังไม่น่าไปต่อเขาอีกนะแต่เขาไม่ลดให้หรอกนะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่า7 ปอนด์อะไรเป็นของแท้7 ปอนด์เขาไม่ลดเลยนะคะท่านผู้ชมเขาบอกว่า7 pound all day long นะทั้งวันไม่ลด <laughs> เนาะอันนี้ก็สภาพค่อนข้างจะสวยเนาะ ดิฉันจะซื้อตอนนี้ไม่ซื้อแค่คลิปสันแล้วนะคะเคียบคริสตัลแล้วนะคะท่านผู้ชมดิฉันจะซื้อ แค่แรลลี่แล้วก็ คลิปลิงนะคะเพราะว่ากระเป๋าแคชคริสตัลตอนนี้คนไม่ค่อยนิยมแล้วนะ เอามาขายถูกๆก็ไม่มีคนมาซื้อนะคะท่านผู้ชมก็จะขายได้เฉพาะแรลลี่แล้วก็ คลิปลิงนะคะคลิปลิงก็ต้องเป็นสภาพที่ ใหม่ ใหม่แล้วก็สวยงามสีสดนะคะสีสดในที่นี้หมายถึงว่าสีไม่ ไม่เศร้านะไม่เศร้าไม่สีไม่ลอกไม่อะไรเขาเรียกสีไม่จางนะคะท่านผู้ชมสีไม่จางสภาพยัง 90% อย่างนี้จะซื้อนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะขายยากเนาะเพราะว่าร้านดิฉันเนี่ยจะเป็นร้านของขายของที่เป็นเล็กๆนะคะเป็นพวกเล็กๆกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยมันเวลาเอาอันนี้ไปวางปุ๊บเนี่ย มันใหญ่ <laughs> มันใหญ่มันกินเนื้อที่นะคะมันไม่มีที่ไว้เนาะก็จะมีขายส่วนมากจะไปขายให้ลูกค้านะคะถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่สักวางไว้สักเดือน2เดือนหรือว่าแล้วแต่ สามีว่าพิจารณาแล้วไม่มีใครมาจับมาอะไรเลยก็จะขายให้แม่ค้าเหมือนกันแล้วก็จะเอา กำไรไม่เยอะอะไรอย่างนี้เนาะนี่นะคะก็7ปอนด์ค่ะท่านผู้ชม7ปอนด์ก็ เท่าไหร่ล่ะ7ถ้า10ปอนด์มันก็450นะคะก็ประมาณ300กว่าๆเนาะกะกะเอานะคะดิฉันกะเอาเนาะถ้าเป็นที่ร้านมันก็อาจจะถึง100ปอนด์ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะมันเป็นกระเป๋าหนังนะ ดิฉันไปดูที่เมืองไทยนะคะก็ราคาค่อนข้างแพงเนาะแม้แต่กระเป๋าสตางค์ก็ 5,000 6,000 นะคะท่านผู้ชม แต่ที่นี่ถ้าเป็นมือสองนะคะก็8ปอนด์นะคะอยู่ระหว่าง8ปอนด์ถึง10ปอนด์นี้จะได้ของที่ เกรดเนี่ยพรีเมียมนะคะท่านผู้ชมเกรดพรีเมียมก็ถ้า10ปอนด์ก็แค่500บาทนะคะท่านผู้ชมถ้า10ปอนด์นี่โอ้โหใหม่กิ๊กเลยนะคะก็คือยังไม่ใช้เลย ก็ถือว่าดีมากๆนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับกระเป๋าแรลลี่นี้ใช้ดีค่ะท่านผู้ชมใช้ดี แต่ดิฉันไม่ได้ใช้ แล้วนะคะเพราะว่าดิฉันไปใช้คลิปลิงเพราะว่าเวลาไปซื้อของที่ตลาดนัดเนี่ยมัน ได้เอาของใส่นะคะมัน หนังเนี่ยมันจะมีความหนักของหนังอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นหนัง แต่ว่าคลิปลิงเนี่ยมันเป็นกระเป๋าผ้าล่มนะคะผ้าล่มแต่ว่า เวลาเอาของไปใส่เนี่ยมันจะไม่หนักมากนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเฉพาะกระเป๋าเนี่ยมันก็เกือบครึ่งกิโลแล้วนะคะ น่าจะเกือบครึ่งกิโลนะคะท่านผู้ชม ถ้าเอาของไปใส่เนี่ยเราก็ต้องแบกวันละ1 กิโล1 กิโลมันก็หนักเหมือนกันนะคะหนักเพราะว่าดิฉันเวลาไป เดินตลาดเนี่ยบางทีก็เป็นครึ่งวันเลยนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่ ตี 5จนเที่ยงนะคะบางที <laughs> ก็คือสะพายกระเป๋าอย่างเงี้ย เกือบครึ่งวันเลยนะมันก็เลยดิฉันก็เลย ไปใช้กระเป๋าคลิปลิงนะคะแต่ว่า สุความสวยงามก็ กระเป๋าแรดดี้นี่ก็ไม่แพ้ยี่ห้ออื่นๆเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น Chanel ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะคะดิฉัน คิดว่ามันก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะคะถึงมันจะเป็นกระเป๋า แรดลี่นะคะก็แพงนะคะท่านผู้ชมก็แพงสะพายได้เนาะที่ประเทศอังกฤษมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะมันมีของมือสองขายแล้วก็วางขายตามตลาดอะไรเงี้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะดูต่อไหมหรือจะเอาแค่นี้ นี่นะคะ ดิฉันว่าเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามัน15นาทีไปแล้วเนาะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ใครอยากดูคลิปยาวๆก็เข้าไปดูได้ในสุพรรณ in UK นะคะ เป็นช่องภาษาอีสานนะคะ ดิฉันก็ จะไม่พูดอือๆอักๆเหมือนช่องภาษาไทยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เป็น ช่องที่ภาษาที่ตัวเองถนัดเนาะเอาละค่ะท่านผู้ชมก็คิดถึง ท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ รักทุกๆคนแต่ว่าไม่ค่อยได้มาทำช่องนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า หลายเหตุผลนะคะ แต่ว่าไม่แน่นะคะ อนาคตจะพยายามมาทำคลิปในช่องนี้มากขึ้นนะคะ ถ้าพูดภาษาไทยคล่องคล่องนะคะ เพราะว่ามาอยู่ประเทศอังกฤษแล้วการใช้ภาษาไทยหรือว่าภาษาอีสานก็ ไม่ ศัพท์นะคะบางคำนะคะเป็นภาษาไทยดิฉันก็คิดไม่ออกนะคะว่ามันแปลว่าอะไร เพราะว่าสมองเนี่ยต้องเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็มันก็ทำให้ลืมได้เนาะเอาละค่ะท่านผู้ชมแค่คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันคลิปหน้า มีอะไรดีๆสวยๆงามเดี๋ยวดิฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อเดี๋ยวก่อนนะคะท่านผู้ชมก่อนที่จะไปนะคะ พอดีเนาะ ดิฉันก็ได้ทองนะคะท่านผู้ชมได้ทองมา จริงๆแล้วสามีก็ไม่อยากให้เอามาโชว์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเป็นความดีใจของดิฉันนะคะ ดิฉันก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อย่าบอกสามีนะคะว่าดิฉันเอามาให้ดูเพราะว่าตอนนี้สามีดิฉันนะคะ ไปขี่จักรยานออกกำลังกายนะ เอามาให้ดูนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเผื่อใครอยากดูอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเข็มกลัดค่ะท่านผู้ชม เป็นเข็มกลัดทองนะคะท่านผู้ชมเข็มกลัดทองนะคะทองทองนะคะ เป็นอันนี้ Sapphire นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกอะไรอะหินสีน้ำเงินนะคะท่านผู้ชม sapphire ใช่ไหม น่าจะเป็น sapphire นะคะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้อีกแล้วนะแต่เป็น sapphire นะคะ sapphire สีเป็นหินสีน้ำเงินเนาะแล้วก็เป็นนกนะคะดิฉันจะชอบนกมากนะท่านผู้ชม ชอบนกมากเลยดู นะคะอันนี้ก็เป็นทองนะ ก็ซื้อมา1 ปอนด์ค่ะท่านผู้ชม เอาละค่ะ ไปจริงๆแล้วนะคะ ทีนี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย